ไอ้ยะ
ขาดนะ
ฮะ
ขาดนะ
ไอ้สนจัง
สนจัง สนจังกู
จะข้ามไปก่อนดี
มามาเอาข้ามหัวไอ้เนี่ยเนี่ยมาเหยียบมาเหยียบหน้าไอ้เนี่ยเนี่ย
เอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่พี่กับไอ้นี่ใครหล่อกัน
มาเหยียบหน้ามันเร็ว
อ่าเอาดิใครหล่อกันพี่กับไอ้นี่ไอ้ให้พูดตรงตรงใครหล่อใครหล่อกัน
เร็ว
ให้ชี้ให้ชี้ให้ชี้ไม่ต้องพูด
ให้ชี้ให้ชี้ให้ชี้ใครหล่อกัน
ให้ชี้ ให้ชี้ หลับตาชี้หลับตาชี้
เอาชี้ชี้ใครหล่อกัน
เอ้ยนู่นนะ
ฮะฮะไว้ ใครหล่อกัน
ตลกอ่ะ
นี่เหรอหรอ
ยังไม่ได้ชี้
<laughs> อ้าวแล้วชี้ใครเอาเมื่อกี้
ตลก
อ๋อตลก
ไปเลยไปอยู่ข้างนอกไปเขาไม่อยากลงนอน ไงมาอยากมาเขาได้ลงนอนนั้นบ่ดีดิ
ขอหอมแก้มทีนึงก่อน